สวัสดีครับ ลุงตึ๋งขอรายงานตัวอีกครั้งครับ วันนี้จะเล่าเรื่องกฎแห่งกรรม มาสู่กันฟังครับ วันนี้ลุงตึ๋งจะเล่าเรื่องกฎแห่งกรรม กรรมปล่อยปลาช่อนครับ มีข้าราชการผู้หนึ่งครับท่านเล่าประสบการณ์ของตนให้เราฟังว่า สมัยเมื่อครั้งท่านรับราชการอยู่ที่จังหวัดชายแดน วันหนึ่งผมขับรถออกไปนอกเมืองครับเห็นชาวบ้านกำลังจับปลาในคูคลองข้างถนน หลายคนวิ่งไล่วุ่นตะครุบจับปลาช่อนตัวใหญ่ ซึ่งโดดหนีไปอย่างว่องไว ผมชะลอรถครับผมจึงหยุดรถข้างถนนออกมายืนดูชาวบ้าน ทันใดนั้นปลาช่อนตัวใหญ่ตัวนั้นมันก็กระโดดขึ้นมาบนรถของผมกระเสือกกระสนมาหยุดอยู่แทบเท้าของผม คล้ายขับมันจะขอร้องให้ช่วยชีวิตมันไว้ ชาวบ้านก็วิ่งตามทันมาพอดีครับ ชาวบ้านก็ตะครุบตัวไว้ได้ตรงเท้าผมได้อย่างง่ายดาย เอผมยืนอยู่ตรงนั้นผมก็เลยเกิดความสงสารปลาช่อนตัวนี้ จึงเอ่ยปากขอซื้อปลาช่อนเพื่อปล่อยเอาบุญ ชาวบ้านจึงยอมขายให้แต่โดยดีครับ ขณะนั้นที่ผมกำลัง ต่อรองราคากับชาวบ้านอยู่นั้นกำลังซื้อปลากับชาวบ้านอยู่นั้น ก็มีรถคันเดียวขนาดเดียวกับผมวิ่งแล่นผ่านไปผ่านหน้าผม ไปจนลับสายตาอย่างรวดเร็วทีเดียวเชียวครับผมสงสัยว่าเอรถคันนี้ทำไมมันวิ่งเร็วผิดปกติจังครับ ผมสงสัยแค่นั้นผมก็ไม่สนใจต่อไปแล้วล่ะครับผมก็นำปลาช่อนที่ซื้อจากชาวบ้าน ขึ้นไว้ในรถผมก็ขับรถช้าๆมองหาที่ปล่อยปลา พอดีเห็นบึงใหญ่ข้างทางห่างจากถนนประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ ผมก็หยุดรถข้างถนนเอาผ้าขาวม้า ที่มีอยู่ในรถหลังรถมาห่อปลาตัวนั้นไว้แล้วออกจากรถเดินตามคันนาไปจนถึงบึงใหญ่ หาที่น้ำลึกพอเหมาะ ก็แก่ผ้าขาว ที่ห่อปลาไว้แล้วก็ปล่อยปลาลงน้ำลึกตรงนั้นพอดีครับ ผมมองดูปลาคงดีใจมากครับมันผุด ผุดขึ้นผุดลงดำลงหลายครั้ง เหมือนมันจะบอกว่าแสดงกิริยาว่าขอบใจที่ผมผมช่วยชีวิตมันไว้ จากนั้นมันก็ดำหายไปในก้นบึงสระน้ำทีเดียวเชียว ผมยืนมองดูมันอยู่ในใจด้วยความปิติยินดีที่ได้ช่วยเหลือปลาช่อนตัวใหญ่ตัวนี้ เมื่อไม่เห็นมันโผล่ขึ้นมาอีกครั้งผมก็หันหลังกลับเดินกลับมาที่รถขับรถต่อไปบนเส้นทาง ต่อไปข้างหน้าครับ พอผมขับไปได้สักพักหนึ่งผมก็เห็นชาวบ้านมุงดู มาแต่ไกลผมก็สงสัยว่าชาวบ้านมุงดูอะไร เมื่อรถผมเข้าไปใกล้ก็มองเห็นที่สะพานไม้ข้ามคลองกว้างขนาดพอดีมันหักลงครับผมจึงจอดรถข้างทางแล้วเดินมองดูและชะโงกดูข้างล่างก็เห็นรถคันที่คันหนึ่งตกลงไปอยู่ข้างล่างในห้วย ตอนท้ายรถมันยับยุยี่ยับเยินผมตกใจมากครับเพราะผมจำรถคันนี้ได้ เพราะรถคันนี้เพิ่งวิ่งผ่านหน้าผมไปเมื่อครู่นี้เอง ออกมาหน้าผมตอนที่ผมกำลังซื้อปลาชาวบ้านพอดีพอดี ชาวบ้านในเหตุการณ์เล่าให้ผมฟังว่าสะพานนี้รถโดยสารเขาเคยวิ่งกันอยู่เป็นประจำครับ น้ำหนักมากกว่านี้คันอื่นวิ่งมาผ่านน้ำหนักมากกว่านี้สะพานตรงนี้ก็ยังไม่หักเลยยังรับน้ำหนักที่หนักหนักกว่าคันนี้ได้ น้ำหนักมากกว่าคันนี้เขาก็ยังวิ่งมาสบายยังไม่หักเลยสะพานตรงนี้ มันจำเพาะจะหักเอาคันนี้คันเดียวแท้ๆพอสะพานหักรถคันนี้ก็ตกลงไปอยู่ด้านล่าง ในรถคันนี้ก็มีผู้โดยสารมาด้วยกันสามคน ทุกคนต่างก็บาดเจ็บสาหัส รวมกันทั้งสามคนครับและก็ถูกชาวบ้านนำส่งโรงพยาบาล ในอำเภออยู่ใกล้ไม่ไกลจากแถวนี้มากครับ คนพวกนี้เขาบอกเขามาเที่ยวยิงนกตกปลาเป็นประจำครับ มายิงนกในรถของเขาก็ยังมีนกเขายิงอยู่เป็นพวงทีเดียวและก็มีปืนแก๊ปที่ฝาแฝดปืนที่เขาใช้ยิงนก เต็มอยู่ในรถสองสามกระบอกครับ เมื่อทราบข่าวดังนั้นผมก็นึกเอะใจ ผมก็ ขับรถกลับจังหวัดด้วยจิตใจที่หดหูหอดเหี่ยวครับ เมื่อทราบดังนั้นผมก็จิตใจไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ก็เดชะบุญแท้ๆผมคิดในใจตัวเองหากผมไม่หยุดรถช่วงนั้นชะลอดูชาวบ้านกำลังไล่จับปลา และขอซื้อปลาขอซื้อปลาช่อนตัวนั้นจากชาวบ้านไปปล่อย ถ้าไม่ถ้าผมไม่ซื้อถ้าผมไม่เสียเวลาสักครู่ตรงนั้น ผมคงจะประสบเคราะห์กรรมเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้เป็นแน่แท้ทีเดียวเชียว เดชะบุญเคราะห์กรรมนี้ก็คงจะเกิดขึ้นกับผมอย่างแน่นอนนึกแล้วก็อดใจหายไม่ได้ครับกรรมดีช่วยเราไว้แท้ๆผมเชื่อเรื่องกรรม เต็มร้อยครับ